ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาติดตั้งการ์ดแฮนด์ ผมสั่งมาจาก Shopee สองร้อยกว่าบาท นะครับ ไม่มีคู่มือนะ แต่ว่าก็ลองเดาๆดูก็น่าจะประมาณนี้ ก็นี่ก็เป็นน็อตกันคาย ตรงนี้ก็จะเป็นรูยึดกับกระจกเดิมของเรา ฝั่งนี้ก็ยึดกับ อ่า เรียกอะไรนะ ปลายแฮนด์ อันนี้น่าจะแบบนี้ไหม ลักษณะนี้ นะครับ ก็ได้แต่เดาครับ มันไม่มีคู่มือครับ ถ้าเทียบกับราคาก็ สองร้อยกว่าบาท อันนี้น่าจะเข้าแบบนี้ นี่ นี่ ก็จะเป็นเตเปอร์ รับกันพอดี ครับ ใส่ฝั่งนี้ น่าจะแบบนี้ ปัญหาไม่ใช่ของ อ่า ไม่ใช่การประกอบตัวนี้นะครับ เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่ตัวนี้ ตัวตุ้มปลายแฮนด์ เดี๋ยวผมพาไปดู ผมก็จะเล่าให้ฟังว่าตัวนี้ผมนั่งดูนะ ผมว่ามันเหมือนของ แบรนด์ดังยี่ห้อหนึ่ง ตรงเนี้ย มุมเนี้ย มุมเนี้ย มันจะทำมาหลบชิวหน้า เข้าไปเสียงอู้อี้หน่อย ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ พี เอช สอง มีแค่ พี เอช สอง พี เอช สอง อ่ะ ได้พอดีเลย พี เอช หัวน็อต พี เอช สอง ครับ เข้าเต็มพอดี ว่าถอดง่ายหน่อย ถ้าเบอร์เขาพอดีกันนะครับ นี้ในตุ้มของ เอ็น ซี เนาะ นี่เป็นอะไรอ่ะ เหมือนจาระบีครับ อยู่ข้างในอย่างนี้ ของเขาจะมีตุ้ม มีตัวถ่วงปลายแฮนด์ทำให้รถไม่ค่อยสั่นเท่าไหร่ ถอดมาแล้วนี่น็อต ถ้าเทียบกันดูก็ จริงไม่ได้ยาวกว่ากันมากเลยนะ เทียบได้ว่าพอๆกัน แค่ ประมาณ สักห้ามิลหรือครึ่งเซนได้ เดี๋ยวลองประกอบคร่าวๆดู อันนี้น่าจะใส่กับอันนี้ น่าจะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ที่ว่ามีขาอยู่แล้วก็มายึดกับตัว กระจกก็ใช้เบอร์สิบสี่ อ่ะเบอร์สิบสี่ ทีนี้วิธีนั่นก็ดูก่อนครับว่าเกี่ยวไปซ้ายไปขวา เราจะได้ ไม่พลาด ไม่ออก ไม่ออกทำไมครับ ต่อครับ ต่อ อ่ะโอเค หลุดแล้ว เห็นอะไรไหมครับ เห็นมันสั่นไหมครับ อันนี้ชิวหน้าผมแนะนำนะ ผมได้มาเป็นโพลีคาร์บอเนต มันดีไหม ความเร็วสูงมันสั่นนะ แต่ว่า ผมเคยอุบัติเหตุมาแล้ว ด้วยความเป็นชิวโพลีคาร์บอเนตเนาะ เขาไม่แตกนะ เขา ตอนที่อยู่กับแอร์ล็อก เขากระแทกเข้าไปเขาพับตาม ก็เลยไม่บาดเลยไม่มีแผลเลยมีแต่รอยช้ำ ก็ ไม่แพงด้วยนะ ตัวนี้ผมได้มา ไม่ถึงพัน อ่ะนี่ก็ปรับตำแหน่งซะหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้ ลองทาบคร่าวๆก็เวลาเราเลี้ยว อ่ะเราเลี้ยว เขาจะฟับเห็นไหมครับ พอเลี้ยวปุ๊บเขาก็จะขึ้นมาหลบนี้พอดี นี่นะครับมันก็ไม่ติดชิว เวลาขี่ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะโอเคไปติดตั้งกันต่อครับ ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ได้หน้าตาประมาณนี้ ก็เป็นพลาสติกลักษณะเหมือน อธิบายอะไรดี ไม่แน่ใจเป็นแบบเหมือนพวก ของเล่นนะครับ ก็ยังมีความคมเนาะตามราคา สองร้อยกว่าบาท ทีนี้มิติในการใช้งาน โอเค ด้านข้างเนี่ย ก็ดูกว้างขึ้นมา เล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆ นะครับบอกเขาโค้งออกมานิดนึง ครับ ถ้ามุมมองนี้ก็ ครับ ดูใหญ่ๆขึ้นเนาะ จุดประสงค์ผมต้องการที่จะกันลมกันแมลงนะ กันฝนอะไรเงี้ย ไม่ได้ต้องการเวลากันล้มแล้วแบบ จะช่วยอะไรได้ เพราะว่าถ้าล้มแบบนั้นก็คง หนักอยู่ ทีนี้ มาดู นะครับ มิติการขี่มันก็จะใหญ่ขึ้น การเลี้ยว อ่า เนี่ยที่เจอกันบ่อยๆ นะครับ ไม่ติดนะครับ เพราะว่าเขา เขา อ้าหลบ ครับ ตอนนี้ก็เหมือนกัน ครับ ไม่ติด ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งครับ ถามว่าถ้ามันสูงไปทำไงครับ ง่ายนะครับ นี่ครับ เป็นเหล็กก็กดเอาเลยครับ ชอบองศาไหนก็ตามนั้นครับ ครับ สองร้อยกว่าบาทครับ ไม่ต้องคิดยากครับ ขี่หน้าหนาวเนี่ย เดี๋ยวรู้เรื่องเลยครับ ถ้าไม่มี กาดกันลมดีกว่า เรียกกาดกันลมดีกว่า ครับ นี่ครับ ลองดูครับ ผมชอบนะ เดี๋ยวเก็บมุมอีก เก็บเหลี่ยมเก็บมุมให้มันหายคมสักหน่อยก็ ดีแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ